สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาปลูกมะเขือเทศลงกระถางกันนะครับ
Okay.
อ่านี่เราเอาต้นกล้านะครับ ต้นกล้าที่เรา หว่านไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกลงกระถางกันนะครับ อ่าเราได้ต้นกล้ามาแล้วนะครับ อ่าต้นกล้า งามๆนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกลงกระถางครับ มาเตรียมดินกันเลยครับ อันนี้เรานำดินเก่าที่เราเคยปลูกผักบุ้งไว้แล้วครับ เราเอามาทุบ เดี๋ยวเราจะ ผสม ดินผสมแกลบเข้าไปอีกนะครับผม
Oh no!
ใช้กระถางเก่าเราปลูกได้ครับ กระถางง่ายๆที่เราทำเองนะครับ ขวดน้ำขวดอะไรก็มาทำปลูก หลังบ้านไว้ครับ ห้าต้นสิบต้นโตมาก็ติดลูกก็ได้กิน อ่านำดินผสมไปเลยครับ ดินแกลบครับผสมไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อ่ากระถางมาครับตักดินใส่ไปเลยครับ ใส่ไปให้ แต่เต็มพอประมาณนะครับ ไม่ถึงกับล้นครับ เต็มพอประมาณ พอดีๆนะครับผม ทำแบบง่ายๆนะครับ ดินเก่าที่เราใช้แล้วก็นำมาใช้ใหม่ได้ครับ อ่าใส่ไปเรื่อยๆครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะนำต้น กล้าลงเลยครับมาลงปลูกกันนะครับ อ่าปลูกไปเลยครับ ถ้ากระถางเรา ตัดรวงยาวอย่างนี้เราก็ปลูกสองต้นได้นะครับแต่ถ้าเราตัด รวงตั้งเราก็ปลูก อันละต้นนะครับกระถางละต้นครับ เราไม่ต้อง ปลูกลงลึกนะครับปลูกแค่พอให้ดินเขากลบรากได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็นำน้ำมาลดหน่อยนะครับ พอให้เขาชุ่มๆนะครับ รดน้ำให้โชกๆนะครับ นี่เราก็มีมะเขือเทศไว้กินได้นะครับ รดน้ำให้เขาโชกๆครับเดี๋ยวเขาก็จะติดนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ตั้งหลบไว้ในร่มหน่อยนะครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ เพราะเพิ่ง เพิ่งปลูกให้เขาติดก่อนนะครับ ค่อยโดนแดดได้ครับ ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ